สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตหนานะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP ค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 80 โล ราคา 6,500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 60-70 ตัวค่ะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ อ่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 93 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้เกือบไม่ได้ไลฟ์
เกือบ เมื่อกี้ช็อตไปหนึ่งดอกเพราะว่าอะไรคะ
ไม่รู้กล้องจับทันหรือเปล่า เมื่อกี้เกือบไม่ได้ไลฟ์
กล้องเห็นไหมคะ เล่นอะไรกัน
อ่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตหนาช่วงนี้ปฏิเสธไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าบอกโอ้ยรีวิวแต่กันหนาวลูกค้าจ๋าไม่ขายหนาวตอนนี้ไม่รู้จะไปขายตอนไหนนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตหนาเอ้า
ว่า โอ้ย เอา ใช่แล้วค่ะ ค่ะ รวมชายหญิงไหมคะ
รวมอันนี้น่า
น่าจะรวมไหมคะ
จะรวมไหมคะเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้
แต่เป็นแจ็คเก็ตหนาอันนั้นมี2ตัว
ถอดได้
ได้
เอาคือเขาแปลงร่างได้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
คล้ายๆปากกา
อะไรนะคะ อ๋อ
ปากกาค่ะลูกค้าจ๋าคล้ายๆปากกานะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตแกะนะคะตัวนี้นะคะ
ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
เดี๋ยวใส่ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ะ
เอาขึ้นถอดง่ายด้วย
ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายวันนี้เข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะพูดคุยกันได้ลูกค้าจ๋าสินค้าหลากหลายมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำอันนี้เขาใส่ข้างนอกหรือข้างใน
เอา ค่ะ พี่ว่า อันนี้ของผู้หญิง
อันนี้ข้างนอกใช่ไหมคะ
ข้างใน
อันนี้เป็นซับข้างใน
ซับในอันนี้เป็นนอก
อ๋อ อันนี้ใส่แยกไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าต้องใส่ข้างในแต่มันถอดได้
อ่ะ ใช่ค่ะ
มันถอดได้แล้วมันใส่เป็นตัวนี้ตัวเดียวๆได้ค่ะลูกค้าจ๋ามันใส่ตัวนี้ตัวเดียวๆแต่ตัวนี้ใส่เดี่ยวไม่ได้ตะเข็บอยู่ข้างนอกตะเข็บอยู่ข้างนอก
ได้ ค่ะ เดี๋ยว โอ้ย อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวใส่ไปด้วยกันนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวใส่อุ้ยพี่นางแบบนี้ก็สวยนะเนี่ย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
แบบนี้ก็สวยนะนี่ใส่เดี่ยวๆแบบนี้ค่ะพี่นางจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋ามีจำนวนจำกัดอีกแล้วนะคะลูกค้าจ๋า80
เท่เลยนะคะ ใช่ค่ะ
โลราคา 6,500 บาทเป็นแจ็คเก็ตหนาค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ93 บาทนะจ๊ะ
ใช่ค่ะอุ้ยอันนี้ถอดได้อีกแล้วไหม
ยังไงคะ
อ๋อถอดฮูดได้ลูกค้าจ๋าถอดฮูดได้แนะนำค่ะรู้สึกว่าตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะ
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะสวยๆแบบนี้เลยผ้าหนาแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าอบอุ่นมาก
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ โอ
เหมาะมากนะสำหรับสายท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวอะไรนะ
้ ค่ะ
แก๊งกลางเต็นท์
อ่ะ
กางเต็นท์ค่ะลูกค้าจ๋าขึ้นเหนือขึ้นภูทับเบิกขึ้นกาญจนบุรีค่ะลูกค้าจ๋ากางเต็นท์นอนค่ะ
กางเต็นท์นอน ค่ะ ค่ะ ได้หมดเลย
ต้องแบบนี้เลยอุ่นอุ่นมากนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งช่วงนี้เนาะเทศกาลท่องเที่ยวลูกค้าจ๋าใกล้จะปีใหม่แล้วใกล้จะลอยกระทงแล้วลูกค้าจ๋าใกล้จะฮาโลวีนแล้วลูกค้าจ๋าใกล้จะคริสต์มาสแล้วลูกค้าจ๋าเทศกาลท่องเที่ยวของเราเริ่มมาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าอากาศหนาวก็เริ่มมาแล้วลูกค้าจ๋าช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นนะคะอากาศเย็นเริ่มมาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าซื้อไปซักรีดขายตรงสถานที่ท่องเที่ยวได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะได้ ใช่ค่ะซักรอเลยเนาะ
ไลฟ์สดขายได้นะคะ
อันนี้กั๊กข้างในสามารถถอดได้นะคะลูกค้าจะถอดกั๊กออกได้นะคะวิเท่อะ
ค่ะ ค่ะ เท่อะ
สวยเลยแต่ละตัวมีลูกเล่นทั้งนั้นเลยอันนี้ถอดหมวกได้ด้วยถอดหมวกได้หรือว่าลูกค้าจ๋าตัวนี้หลายขั้นตอนมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถอดอันนี้ได้นะขน fur ได้ถอดเป็นขนตรงนี้ออ้กได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะถอดกั๊กข้างในตรงนี้ออกได้ค่ะลูกค้าจ๋าป้าดแบบว่าแฟชั่นมาหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าคะมาเลยนะคะ
โอ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป๊อตัวนี้เท่มากนะคะ
อะไรคะนั่น
แขนเขาปักอะไรไม่รู้ลูกค้าจ๋าตัวนี้เท่มากนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อตัวนี้เขาติดกัน
สวยอะ
เอ้าส่วนใหญ่จะถอดข้างในได้นะพี่นางคะ
ได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะหนูเจอหลายตัวแล้วที่ถอดข้างในได้
เอา ของพี่ถอดได้บ่นี้
ถอดได้ไหม อ่ะแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า
อุ๊ย อ่ะ นี่นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเป็นแจ็คเก็ตหนาของเรานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานเกาหลีล็อต
ถอดข้างในได้
SP นะคะน้ำหนัก80โลราคาเพียง 6,500 บาทลูกค้าจ๋า 6,500 บาทนะน้ำหนัก80โลต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ93 บาทนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าสามารถเอาไปขายได้เลย
ค่ะ
เน้นแบบว่าถ้าเน้นไปเร็วไปไวลูกค้าจะ199ได้นะคะหรือว่าใครที่แบบว่ามีตลาดเนาะเฉพาะกลุ่มค่ะลูกค้าจะ250
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
300 350 400 400 500ได้นะคะลูกค้าจะได้หลากหลายเลยเนื้อผ้าเขาดีนะคะพี่นาง
ได้เลยค่ะ ใช่ ค่ะเนื้อผ้าใหม่สะอาดใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมือสองคัดเกรด
ผ้าดีมากอ่ะใช่ค่ะ
A ของทางบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะซิปแตกกระดุมแตกอาจมีเจอนะพี่ชอบตัวนี้
เอาสวยแทนสีแดงใส่แล้วเป็นซานตาคลอสได้เลยนะนั่น
อ่ะ พี่ชอบ ใช่ไหมคะชอบตัวนี
วันนี้คาเวนคายพี่นาง
้ อุ๊ย
คาเวนคายหนูก็มาป้า
อ่ะ
ดลูกค้าจ๋า
ค่ะ
คาเวนคายโตจากบาทเนาะบาทนี้เนาะ
93 บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 93 บาท
ป้า ดคุ้มมาก สวยเลย
ต้นทุน 93 บาทลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งนะคะเอาไปขายได้เลยลูกค้าจ๋าพี่ว่าขาย200ขึ้นได้นะ
ได้
250 350ได้เลยลูกค้าจ๋าขออนุญาตเป็นซานต้าแป๊บหนึ่ง
อ่ะได้ค่ะพี่นางจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยเรื่องสีสันมีมาค่ะนะคะแต่อย่างที่แจ้งเน้นเป็นของผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยเลยอ่ะลูกค้าจ๋าดูอันนี้เป็นทรงโค้ทเป็นโค้ทนะคะเป็นโค้ทตัวยาวนะคะลูกค้าจ๋ามีมานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ สวยใช่ไหมคะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าขอแต่งองค์ทรงเครื่องแป๊บหนึ่ง
อ่ะได้ พี่นางน่าจะหมดวันคริสต์มาสแล้วค่ะพี่นาง
ใช่ไหม
รอพี่นางใส่น่าจะหมดวันคริสต์มาสแล้วนะคะ
พอดีนะคะรอใส่เสื้อก็หมดพอดีนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะอ่ะสวยๆ
อ่ะลูกค้าจ๋า CF ได้เลยกระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจ CF ได้เลยลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดสนใจ CF ได้เลยนะคะกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋า80โลนะคะราคา 6,500 บาท
หนาวหนาวอันนี้ไม่โทรศัพท์เข้า
หนาว
ไม่โทรศัพท์เข้า
อ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว 93 บาท ตัวนี้สวยมาก อยากได้อ่ะ ไปดงไปดอยก็ได้นะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ได้หมดนะคะ
สวยมาก อันนี้ใส่มาจากบ้านได้ไหมคะ
ได้โอ้ เวลาขับรถมาจากบ้านใส่ตัวนี้ใช่ไหมป้าดลมตีมาแต่ไกลนะพี่ดาค่ะ
ค่ะ น้ำ
เอาเท่แท้
เอาลูกค้าจ๋า
คือเอสกิโมแท้พี่นางจ๋า
อะไรนะคะ
เอสกิโม
โอ้โห
เอสกิโม
ลูกค้าจ๋าอันนี้เราแบบว่าจัดเต็มให้ลูกค้าได้เห็นเลยขอรองเท้าบูทเนี่ยค่ะ <laughs> ไปต่างประเทศแล้ว ลูกค้าจ๋าสวยมากเลยนะคะ ต้นทุนต่อตัว 93 บาท ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำกันอีกรอบ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจ CF ให้เร็ว CF ให้ไวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตหนาของเรานะคะเป็นแจ็คเก็ตหนาของเรานะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
80 กิโล 6,500 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบมีหมวกและไม่มีหมวกนะ
ใช่ค่ะ
คะมาเลยนะคะ ข้างในนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบุนวมข้างในเนาะหรือว่าจะเป็นข่นนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
อุ่นน่ะพี่นาง
ลูกค้าจ๋าเมื่อกี้พี่ใส่ใช่ไหมพี่รู้สึกแบบร้อน
อุ่นเลย ร้อน
<laughs> พอพี่ถอดออกพี่รู้สึกหนาว
อุ่นนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าอุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใครที่แบบว่า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
หรือว่าไม่จำเป็นต้องเอาไปขายก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าบริจาค
ค่ะ เอา อ้าวได้ดีได้ค่ะ
ได้หรือว่าลูกค้าจ๋าสำหรับแก๊งบางทีเขามีเป็นทริปนะ
ค่ะ อ่าฮะ
แก๊งท่องเที่ยวมีเป็นทริปนะคะลูกค้าจ๋าไปเป็นแก๊งค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อไป1กระสอบหารกันค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวอยู่ที่60-70 ตัวนะคะราคา
ค่ะ
6,500 บาทเท่านั้นนะ
ค่ะ
คุ้มมากพี่นางค่ะหารกันเนาะแล้วก็แบ่งกันใส่นะคะ
คุ้มมาก
ลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปหารกันก็ได้ลูกค้าจ๋าหรือว่าใครที่สายบุญนะคะ เอาไปบริจาคตามแบบว่าเขาเรียกดอยต่างๆนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
6,500 บาทนะคะ ได้บุญด้วยลูกค้าจ๋าทำบุญได้ชาตินี้เด้อลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะทำหน้าก็สวยชาตินี้เหมือนกันเลยพี่นางค่ะ
อ่า อ่ะ
สวยๆเลยอุ้ยสวยเท่จัง
ค่ะ
พี่นางค่ะเท่จังเลย
ใส่ถุงเท่ใช่ไหมคะ
เท่เลย
อ่ะนี่เลยลูกค้าจ๋ารูดซิปเสร็จแล้วติดกระดุมแบบนี้ค่ะ รูดซิปเสร็จแล้วติดกระดุมแบบนี้ค่ะ ลูกค้าคอยหายใจ
<laughs> มันแน่นไปใช่ไหม
อ่ะรูดซิปเสร็จแล้วติดกระดุมแบบนี้หนูติดถูกไหมนี่ลูกค้าจ๋าติดให้มิดติดให้หมดเลยอย่าให้มันมีลมออกลูกค้าจ๋าสวยมาก
อ่ะ สวยเลย
ลูกค้าจ๋า
ได้เลยนะคะ
93 บาทต่อตัว ลูกค้าจ๋า93 บาทต่อตัว สวยมากสีแดงเมื่อกี้ว่าสวยแล้ว เจอสีทหารบ้างค่ะลูกค้าจ๋ามีซิปไว้ซ่อนตังค์ด้วย
ด้วยนะคะ
มีซิปไว้ซ่อนตังค์ด้วย ลูกค้าจ๋าสวยมากตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ต้นทุนลงมาอีกค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเลยค่ะ4 กระสอบได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกของบัคด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าค่ะลูกค้าจ๋าใช้สิทธิ์โปรโมชั่นของเรานะคะ 10 กระสอบค่ะสามารถค้ากันได้ในหมวดกันหนาวนะคะลูกค้าจ๋าได้สินค้าไปในราคาส่งเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เอ้า น้ำพี่ลืมว่าเขามีหมวก
เอา
ตัวเมื่อกี้ ใส่จนแล้ว
ใส่จนแล้ว
ลูกค้าจ๋าลืมว่าตัวเมื่อกี้เขามีหมวกนะคะอ่ะไปต่อค่ะน้ำค่ะหมวดนี้นะคะ แนะนำเลยลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก น้ำหนัก 80 โลค่ะลูกค้าจ๋าราคา 6,500 บาทป๊าดอันพี่ว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายจริงๆนะ
น่าจะใช่นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลย
รวมชายหญิงนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะสีส้มพี่นางจ๋า
ยังไงคะ
สีส้มค่ะ สีส้มก็มาค่ะพี่นางค่ะ
อุ๊ยสวย
อุ้ยสวยอ่ะ
ของน้ำสีส้มของพี่สีอะไรนี่สีอิฐหรือว่า สวยอ่ะน้ำตัวนี้
สีส้มอีกตัวหนึ่งพี่นางค่ะ
อุ๊ยอยากลองตัวนี้มากเลย เอาคืองามแท้อะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจ CF กระสอบนี้ให้เร็วให้ไวได้ตามที่รีวิวทุกตัว ตัวที่ลองให้เห็นก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่มีหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอน ได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากเห็นสินค้าก่อน
ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้ามาดูสินค้าก่อนที่บริษัทได้นะคะลูกค้าจ๋าเราเปิดทุกวันเลย 9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือว่าให้เราจะส่งเนาะ
ค่ะ
เราจะส่งกันทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าจะส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะอยู่เหนือตกออกใต้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะส่งได้ แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถจะส่งได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะพี่นางอันนี้เราก็รีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆ
ยังไงคะ ประมาณการ
ใช่ค่ะ
สวย
สวยเลยอ่ะสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ก็มาค่ะ
อันสวยแห้งทั้งสวยทั้งหนัก นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าลูกค้าจ๋าสวยจริงๆ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลยเด้อนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นแจ็คเก็ตหนานะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP ค่ะ น้ำหนัก 80 โล ราคา 6,500 บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 60-70 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณ 93 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ มันจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามมีหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ